บทที่หกสิบเจ็ดเรียนคาถาอาคม หลังจากสำเร็จฌานแล้วพระเจริญได้ร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆจากหลวงพ่อเดิม ผู้ซึ่งถ่ายทอดให้อย่างไม่ปิดบังอำพราง พระหนุ่มเพลิดเพลินกับการเรียนรู้จนบางครั้งนึกอยากจะอยู่ครองกาสาวพัสอย่างนี้ไปตลอดชีวิต ภาพของแม่ประยงที่ท่านเห็นในนิมิตกรรมฐานคราวนั้น ทำให้เกิดความรู้สึก หมดความยินดีพอใจในกามคุณห้า และเริ่มมองเห็นทุกโทษของมัน มิใช่เพราะความอยากในรูปเสียงกลิ่นรส และสัมผัสหรอก ที่ทำให้ชาวโลกต้องวุ่นวาย อยู่ร้อนนอนทุกข์ ด้วยว่าแย่งกามคุณกัน ควรแล้วหรือที่ท่านจะดำเนินชีวิตแบบชาวโลก หลวงพ่อครับ คาถาอาคมต่างๆที่หลวงพ่อให้ผมนั้น เขาเรียกว่าไสยศาสตร์ใช่ไหมครับ พระหนุ่มถามสมภารวัดหนองโพ ขณะที่ทำหน้าที่นวดให้ท่าน ถูกแล้ว ทำไมหลวงพ่อจึงให้ผมเรียนไสยศาสตร์ล่ะครับ ก็คุณชอบหรือเปล่าล่ะ ชอบครับ นั่นสิ เพราะฉันรู้ว่าคุณชอบจึงได้สอนให้ คุณจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้า แต่ฉันก็มั่นใจว่า เมื่อคุณได้วิชาที่สูงกว่านี้ คุณก็จะทิ้งไสยศาสตร์ วิชาอะไรครับที่สูงกว่านี้ ถามอยากใครรู้ พุทธศาสนาน่ะสิ ศาสตร์สำหรับคนตื่น เพราะพุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แต่ไสยศาสตร์ก็มีประโยชน์ตรงที่มันช่วยแก้ทุกข์ได้ชั่วคราว มันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ คุณจะได้ใช้มันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในระดับโลกิยะ มันยังมีประโยชน์ แต่เมื่อใดที่จิตของคุณเข้าถึงโลกุตระ เมื่อนั้นไสยศาสตร์ก็ไม่จำเป็น ผมได้ยินหลวงพ่อพูดถึงโลกิยะกับโลกุตระหลายครั้ง แต่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ หลวงพ่อจะกรุณาอธิบายให้ผมเข้าใจแจ่มแจ้งกว่านี้จะได้หรือเปล่าครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ว่าแต่ จะให้ฉันหลับสักชั่วโมงก่อนนะ ถ้าผมบอกว่าไม่ให้หลวงพ่อหลับล่ะครับ พระหนุ่มเย้ายั่ว ไม่มีเสียงตอบจากภิกษุชรา เพราะท่านหลับเสียแล้ว พระเจริญยังทำหน้าที่นวดต่อไป ทั้งที่อดสงสัยไม่ได้ว่า ทำไมหลวงพ่อรูปนี้ ท่านจึงหลับง่ายตื่นง่ายราวกับสั่งจิตได้ อย่างนั้นแหละ เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงภิกษุสูงวัยก็ลืมตา พร้อมกับอธิบายว่า โลกิยะแปลว่าเกี่ยวกับโลก คือยังเนื่องอยู่ด้วยโลก เรื่องของชาวโลก ผู้ที่ยังคล้องอยู่ในโลกเรียกว่ายังอยู่ในระดับโลกิยะ ซึ่งยังมีการแปรปรวนไปตามเหตุปัจจัย แต่ถ้าเข้าถึงระดับโลกุตระ ก็เรียกว่าพ้นจากโลก เหนือโลก พ้นวิสัยของโลก อย่างเช่นไสยศาสตร์ที่ฉันพูดถึงเมื่อตะกี้ ยังเป็นโลกิยะคือ เมื่อมีได้ก็มีเสื่อมได้ ถ้าสูงกว่าไสยศาสตร์ขึ้นไปเขาเรียกว่าอภิญญา แปลว่าความรู้ยิ่งยวด มีทั้งเป็นโลกิยะ และโลกุตระ หมายความว่าอย่างไรครับ พระหนุ่มดูเหมือนว่าจะสงสัยหนักขึ้น หมายความว่า อภิญญามีหกอย่าง เป็นโลกิยะเสียห้า เป็นโลกุตระหนึ่ง อยากรู้อีกไหม ว่าอภิญญาหกมีอะไรบ้าง ภิกษุชราถาม ครับ ทั้งอยากรู้และอยากได้ ผู้มาจากต่างถิ่นตอบ อยากได้อภิญญานะหรือ ครับ หลวงพ่อเดิมมองหน้าภิกษุหนุ่มนิดนึงและตอบว่า ได้แน่ ฉันดูหน้าคุณแล้วก็รู้ว่าคุณจะได้ สักวันหนึ่ง ท่านหยุดเว้นระยะนิดนึงจึงพูดต่อว่า แต่คุณต้องไม่สึก แม้ความรู้สึกอยากลาสิกขาในขณะนี้ ก็ไม่รุนแรงเหมือนแต่ก่อน กระนั้นคำพูดของภิกษุชรา ก็ทำให้พระเจริญถึงกับนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ แล้วจึงพูดว่า ไม่ต้องมี แต่ไม่ได้หรือครับ หลวงพ่อ ถ้าไม่มี แต่คุณก็จะได้แค่สี่ไม่ครบหก เพราะโลกุตระอภิญญาคืออสวัคยญาณ นั้นจะมีได้ก็เฉพาะพระอรหันต์ ปุถุชนไม่สามารถมีได้ ถ้าเช่นนั้นผมขอเอาแค่โลกิยะอภิญญาก็พอ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่า อภิญญาห้าอย่างนั้นมีอะไรบ้าง หลวงพ่อกรุณาบอกผมด้วยสิครับ แต่ฉันจะตั้งเงื่อนไขว่า คุณจะต้องทำให้ได้ภายในหกอย่าง คุณจะว่ายังไง ถ้าฉันมัดมือชก แล้วคุณจะนวดให้ฉันได้หรือ หลวงพ่อเดิมย้อน แหมหลวงพ่อละก็ ผมเพียงแต่เปรียบเทียบให้ฟังเท่านั้น ผมหมายถึงว่าหลวงพ่อชอบบังคับไม่ให้ผมสึก ถ้าผมจะบวชต่อก็ขอให้เป็นความสมัครใจของผม ถึงอย่างไร ก็รับปากรับคำหลวงพ่อแล้ว ว่าผมจะอยู่ครองกาสาวพัสให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ และจะทำประโยชน์ให้กับศาสนา จนสุดความสามารถ ข้อนั้นฉันเข้าใจ แต่ที่ฉันอยากจะให้บวชต่อจนตลอดชีวิตนั้น ฉันคำนึงถึงประโยชน์ของตัวคุณเอง การทำประโยชน์ให้แก่พระศาสนา เป็นปริหิตปฏิบัติ หมายถึงการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ควรจะได้อัตหิตสมบัติ คือประโยชน์ตนด้วย การเข้าถึงโลกุตระถือเป็นประโยชน์ตน ผู้จะบำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่นควรจะเป็นผู้ถึงพร้อมแห่งประโยชน์ตนเสียก่อน จึงจะสามารถบำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่นได้บริบูรณ์ ภิกษุสูงวัยพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตา ครับ ถ้าเช่นนั้นผมจะรับไว้พิจารณา หลวงพ่ออธิบายอภิญญาห้าเถอะครับ หลวงพ่อเดิมจึงตั้งต้นอธิบายว่า อภิญญาห้าได้แก่อิทธิวิธี หรืออิทธิวิทา คือความรู้ที่กำหนดให้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ทิพโสต ความรู้ที่ทำมนุษย์หูทิพย์ เจโตปริยญาณ ความรู้ที่ให้กำหนดใจคนอื่นได้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ความรู้ที่ทำให้ระลึกชาติ และทิพจักขุ ความรู้ที่ทำให้มีตาทิพย์ ทำอย่างไรจึงจะได้อภิญญาห้าอย่างนี้ครับ ต้องได้รูปฌานและชำนาญด้วยสีทั้งห้า อย่างที่ฉันเคยบอกคุณแล้ว ไม่ได้รูปฌาน เวลาต้องการให้ได้อภิญญา เขาก็ให้เข้าฌาน ตั้งแต่รูปฌานที่หนึ่ง ไปจนถึงรูปฌานที่สี่ นอกจากรูปฌานที่สี่แล้ว จึงกำหนดจิตให้ นอกจากรูปฌานที่สี่แล้ว จึงกำหนดจิตไปขอให้ได้อภิญญา ถ้าเช่นนั้นผมก็ทำได้สิครับ เพราะผมได้รูปฌานแล้ว พระหนุ่มพูดอย่างยินดี แต่ต้องชำนาญด้วยวสีทั้งห้า ถ้าได้รูปฌานเฉยๆแต่ไม่ชำนาญ คือไม่ประกอบด้วยวสีทั้งห้า ก็ไม่สามารถได้อภิญญา อีกประการหนึ่ง ก็อย่างที่ฉันพูดไปเมื่อตะกี้ว่าอภิญญาห้าอย่างนี้เป็นโลกิยะ จึงมีได้แล้วก็เสื่อมได้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ เพราะการได้อภิญญาต้องเจริญฌาน ต้องให้ได้รูปฌาน เมื่อใด ประมาทฌานก็เสื่อม อภิญญาก็พลอยเสื่อมไปด้วย ส่วนโลกุตระ อภิญญาก็ไม่เสื่อมใช่ไหมครับ ถูกแล้ว อาสวัคยญาณซึ่งเป็นอภิญญาหกข้อนั้น หมายถึงความรู้ให้อาสวะสิ้นไป ผู้ที่ได้อภิญญาข้อนี้คือพระอรหันต์ หมายความว่า เมื่อบุคคลเกิดความรู้ที่ทำให้อาสวะคือกิเลสหมดสิ้นไป เขาจะเป็นพระอรหันต์ และไม่ได้คืนกลับไปสู่ความเป็นปุถุชนอีก จึงเรียกว่าเป็นโลกุตระอภิญญา เพราะได้แล้วไม่เสื่อม และจำเป็นไหมครับว่าคนที่ได้โลกุตระอภิญญาจะต้องได้โลกิยะอภิญญาเสียก่อน ไม่จำเป็น ในทางกลับกัน คนที่ได้โลกิยะอภิญญา ก็ไม่ได้หมายความว่า เขาไม่ได้บรรลุอภิญญาเพราะมันเป็นคนละเรื่องกัน หลวงพ่อครับหมู่นี้เราคุยกันแต่เรื่องหนักๆทั้งนั้น ผมอยากฟังเรื่องเบาๆบ้าง อยู่ๆพระเจริญก็เปลี่ยนเรื่อง งั้นหรือคุณอยากฟังเรื่องเบาๆอย่างนั้นใช่ไหม ครับ ถ้าเช่นนั้นก็บอกมาว่าจะให้ฉันพูดเรื่องอะไร ปุยนุ่นปุยฝ้าย หรือปุยเมฆภิกษุสูงวัยตั้งใจยั่ว ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับผมเพียงแต่อยากจะบอกว่า เปลี่ยนเป็น คุยเรื่องเบาสมองบ้าง อ่ะ แล้วเรื่องที่ฉันเสนอมาเบาๆทั้งนั้นนี่นา มันหนักเกินไปครับ โดยเฉพาะเรื่องปุยเมฆนั้น นอกจากจะเบาเกินไปแล้วยังถูกสูงเกินไปอีกด้วยครับ ผมเกรงว่าเมื่อเอื้อมมือไปไม่ถึง ประเดี๋ยวใครก็ไม่รู้จะหาว่าผมอาจเอื้อมเด็ดดอกฟ้ามาถนอม พระเจริญเปรียบเทียบไปอีกทางหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันสักนิด หลวงพ่อเดิมจึงพูดอย่างรำคาญรำคาญว่าเอาเถอะเอาเถอะ คุณจะให้ฉันพูดเรื่องอะไรก็ว่ามาฉันขี้เกียจเดาใจคุณแล้ว พูดเรื่องศึก สีกาบ้างสิครับ มันทำให้ชุ่มชื่นหัวใจดี เออ จะได้พูดเรื่องโยมแม่ และโยมยายของฉันนี่นะ คือเขาพากันตายไปหลายปีแล้ว แต่ถ้าคุณจะเล่าเรื่องโยมแม่กับโยมยายของคุณ ฉันก็ฟังมาจนเบื่อแล้ว หลวงพ่อเดิมตั้งใจยั่วอีก หลวงพ่ออุ้ยเดินผ่านมาได้ยิน เรื่องศึก ก็หูผึ่ง รีบเข้ามาสมทบทันที ท่านยังไม่จำวัดอีกหรือ พระหนุ่มทักแบบแค้นๆยังไม่ง่วง พอดีผมไปฐานผ่านมาได้ยินท่านพูดเรื่องสีกงสีกา ก็เลยขออนุญาตมาฟังด้วย หลวงพ่อจะอนุญาตไหมครับ พระเจริญถามสมภารวัดหนองโพ ด้วยตั้งใจจะแก้แค้นหลวงตาอุ้ย ที่หลอกให้ท่านนวดฟรีถึงสามชั่วโมง ช่างเขาเถอะ คนอย่างตาอุ้ยชอบแสเรื่องของคนอื่นอยู่แล้ว เรื่องของตัวเองก็เต็มเปาเต็มกระเป๋า ยังชอบที่จะรู้เรื่องของคนอื่นๆ ภิกษุวัยร้อยเศษว่าตรงๆ หลวงตาอุ้ยนั่งทำตาปริบๆ ไม่กล้าเถียง ต่างเงียบกันไปครู่หนึ่ง และหลวงพ่อเดิมก็พูดขึ้นว่า ตาอุ้ย แกมาก็ดีแล้ว ฉันกำลังจะบอกอยู่เหมือนกันว่า แกน่ะเป็นพระในอุดมคติเชียวนะ เคยมีคนบอกหรือเปล่า ไม่เคยครับ หลวงตาอุ้ยตอบพาซื่อๆ และอยากรู้หรือเปล่าว่า พระในอุดมคติเป็นอย่างไร อยากครับ งั้นก็ตั้งใจฟังให้ดี พระเจริญช่วยเป็นพยานด้วย ว่าตาอุ้ย เป็นอย่างที่ฉันพูดหรือเปล่า ครับหลวงพ่อ ผมจะเป็นพยานให้ พระเจริญตอบ หลวงตาอุ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ หลวงพ่อเดิมจึงพูดเป็นคำ คล้องจองว่า ไปขอเขากินเรียกว่าบิณฑบาตโปรดสัตว์ กินแล้วนั่งหลับตาเรียกว่าภาวนาปฏิบัติ ถ้ากินแล้วหลับสนิทเรียกว่าบำเพ็ญกิจวัตร พูดมากน่ารำคาญเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญปริยัติ เข้าป่าหลายปีเรียกว่ามีดีกรีชมัด พอออกจากดงก็ประสงค์จะสร้างวัด บอกคนโน้นบอกคนนี้มาลงบัญชีเสียอัด บอกเลขบอกหวยหวังรวยทางลัด พอได้ที่มีสถานหวังเป็นสมภารเจ้าวัด แจกเครื่องรางของขลังหวังจะให้ดังเหมือนจุดประทัด พอมีเงินมีทองก็คิดจะครองคฤหัสถ์ เห็นสีกงสีกาก็ทำท่าอยากจะฟัด พอศึกหาลาเพศ เลยกลายเป็นเปรตอยู่ที่ข้างวัด หลวงตาอุ้ย ทำหน้าเหมือนม้าหมักรุก พูดกระฟัดกระเฟียดว่า หลวงพ่อเรื่องอะไรมาว่าผมอยู่ดีไม่ว่าดี แกโกรธละสิพระเจริญดูเอานะ ตาอุ้ยแกเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เป็นยังไงครับหลวงพ่อพระหนุ่มถามยิ้มยิ้ม ก็พอพูดความจริงแกจะโกรธ แต่ถ้าใครมาพูดโกหกให้ฟังแกจะหัวเราะชอบใจเชียวละ อ้าวนั่น คุณเป็นพยานมาสิว่าที่ฉันพูดมาเนี่ยจริงหรือเท็จ ผมขอถอนตัวจากการเป็นพยานครับ ทำไมล่ะ เมื่อตะกี้ตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือ นั่นเพราะผมไม่รู้ว่าจะทำให้หนักอกหนักใจถึงเพียงนี้ คือถ้าผมบอกว่าหลวงตาอุ้ย เป็นอย่างที่หลวงพ่อพูดจริงๆแกก็จะโกรธผม ทั้งผมก็จะบอกว่า แกไม่ได้เป็นก็เท่ากับผมมุสา ผมรู้สึกอึดอัดขัดข้อง ผมรู้สึกอึดอัดขัดข้องมากจึงยอมถอนตัวครับ เอาเถอะเอาเถอะช่วยกัน ว่าผมเข้าไป ผมมันหัวเดียวกระเทียมลีบนี่ ไม่เหมือนคนรูปหล่อ มาอยู่ไม่ทันเท่าไรก็เป็นที่โปรดปรานเสียแล้ว หลวงตาอุ้ยว่าชอดชอด ถ้อยคำที่แสดงออกมาเผยให้รู้ในใจว่าเต็มไปด้วยความริษยา พระเจริญ เห็นแกโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเช่นนั้น จึงวางหน้าเฉยไม่ยิ้มแย้ม และก้มหน้าก้มตานวดให้หลวงพ่อเดิมต่อไป ตาอุ้ย ที่กุฏิแกมีกะลาสักใบไหม หลวงพ่อเดิมยังไม่ยอมหยุดมีครับมีอยู่หลายใบ หลวงพ่อถามทำไม ฉันไม่ทำไมหรอก แต่จะบอกให้แกช่วยตักน้ำใส่กะลาแล้วส่องดูหน้าตัวเอง เขาเรียกว่าตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงายังไงล่ะ ก็เท่านั้นแหละ หลวงตาอุ้ยก็หมดความอดทนผลุนผลันลุกเดินกลับกุฏิไปทันที ถึงกุฏิก็นั่งหงุดหงิดงุ่นง่านอยู่แต่ผู้เดียว ชัดชะมาว่าเราได้ เห็นสีกงสีกาทำท่าอยากจะฟัด ตัวเองแก่จนฟัดไม่ไหวแล้วนะสิถึงได้มาค่อนขอดคนหนุ่มอย่างเรา แกคิดเข้าข้างตัวเองรู้สึกตะขั้นตะครอ เมื่อนึกถึงสีกา ทั้งที่ตัวเองก็ไวใกล้เข้าฝั่งเข้าไปทุกที มีเหลือกันเพียงลำพังหลวงพ่อเดิมจึงพูดขึ้นว่า อย่างที่หลวงตาอุ้ยเนี่ย ไม่ถึงกับเป็นมารศาสนาหรอก เพราะมารมันทำลายแต่คนนี้เป็นแค่มอดคอยชอนชัยไม้ผุกร่อน ท่านเปรียบเทียบ คุณเชื่อไหม ในอนาคตจะมีพระอย่างตาอุ้ยมากเชียวละ พวกเขาจะไม่อบรมกายไม่อบรมจิต ก็จะเป็นพระสุขๆดิบๆจะเอาทางโลกิยะก็ไม่ได้ ยิ่งทางโลกุตระก็ยิ่งห่างไกลเข้าไปอีก เรียกว่าเอาดีไม่ได้สักอย่างเดียว แล้วเขาจะบวชทำไมล่ะครับแบบนี้เป็นฆราวาสดีกว่า พระหนุ่มพูดเสียงตำหนิ บวชหลอกลวงชาวบ้านไปวันๆคาถาอาคมอะไรก็ไม่เป็นเพราะไม่ได้ฝึกจิตไม่ได้บำเพ็ญฌาน สู้หลวงตายีก็ไม่ได้ รู้จักหลวงตายีไหมล่ะ ไม่รู้จักครับ ท่านเก่งทางไสยศาสตร์มาก เห็นว่าญาติโยมหลงไหลกันเหลือเกินมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วไปหมด นั่นแหละ ถึงแกจะไม่ได้เป็นพระที่เคร่งต่อพระธรรมวินัย แต่เรื่องพลังจิตแกมีจริง และก็ช่วยชาวบ้านได้จริง ฉันหมายถึงในระดับโลกิยะเท่านั้นนะ ผมรู้จักหลวงตายีตั้งแต่แกเป็นฆราวาสนะครับหลวงพ่อ เห็นว่าเคยเป็นนักเลงมาก่อน บนหัวแกมีสิบเอ็ดแผล เพราะความที่เป็นอันธพาลชอบเกะกะระรานชาวบ้าน ตอนนั้นผมอายุสิบเก้าย่างยี่สิบ และเป็นหัวหน้าวงดนตรีไทย เขาจ้างไปตีระนาดให้ลิเกเล่น ตายีแกไปแสดงลิเกกับเขาด้วย ก็มีการ จับแกใส่กระสอบมัดปากกระสอบให้แน่น แล้วเอาไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา ผมก็เล่นเพลงพระยาโศก คนดูร้องไห้กันทั้งโรง เพราะสงสารตายี เขาเอาแกไปทิ้งน้ำจริงๆนะครับหลวงพ่อ ผมยังตามไปดูกับเขาเลย ตำรวจสองนายมาจากโรงพัก นึกว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้น แต่พอจะสอบสวนก็ปรากฏว่าตายีนั่งยิ้มแฉ่งอยู่หน้าโรงลิเก คนเขาก็เลยนับถือว่าแกมีของดี พอมาบวช จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยม เพราะเห็นว่าเป็นพระดีมีวิชา พระเจริญเล่า รู้สึกมีความสุขที่ได้เล่าถึงเรื่องราวแต่หนหลัง วิชามันต้องคู่กับจรณะ จึงจะเป็นพระที่สมบูรณ์ ใช่ว่าดีแต่สอนคนอื่น ตัวเองทำตามในสิ่งที่ตัวสอนก็ไม่ได้ ฉันเห็นมานักต่อนักแล้ว พระบางรูปเทศเก่ง ดูภายนอกเป็นผู้เคร่งครัดในพรหมจรรย์ แต่หลังฉาก โอ้โห มีเมียตั้งหลายคน แบบนี้เขาเรียกพวกหน้าด้านไม่รู้จักอายตัวเอง หลวงพ่อชอบว่าพระ ภิกษุหนุ่มค่อน พระว่าพระก็ยังดีกว่าให้ชาวบ้านมาว่า อีกหน่อยเถอะจะไม่มีพระว่าพระ เพราะประพฤติเหมือนเหมือนกัน เข้าตำราไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ร้อนถึงชาวบ้านต้องพากันลุกขึ้นมาว่าแทน ไม่เชื่อคุณคอยดูไปก็แล้วกัน อย่างนี้นี่แหละ ฉันจึงไม่อยากให้คุณสึก จะได้เอาไว้ คอยว่าพระที่ไม่ดียังไงล่ะ หลวงพ่อแล้วก็ไปไปมามาก็ลงที่ผมอีกจนได้ พระเจริญตัดพ้อ นั่นเพราะฉันอยากให้คุณได้ประโยชน์เต็มบริบูรณ์นะสิ ทั้งประโยชน์ตน และก็ประโยชน์ท่าน คุณจะได้เข้าถึงโลกุตระ ภิกษุชราอธิบายเหตุผล เข้าถึงแล้วมันดียังไงล่ะครับหลวงพ่อ ดียังไงน่ะหรือ ก็คุณจะได้ไม่ต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารน่ะสิ การเกิดมันเป็นทุกข์ เมื่อมีการเกิด ความแก่ความเจ็บความตายก็ตามมา เพราะการเกิดมันพ่วงเอาความทุกข์อื่นๆมาด้วยทั้งที่ตัวมันเองก็ทุกข์อยู่แล้ว หากคุณปฏิบัติจนระดับโลกุตระก็จะสามารถตัดภพตัดชาติไปได้ ถ้าเป็นผู้ครองเรือนเข้าถึงระดับโลกุตระไม่ได้เหรอครับ พระหนุ่มถาม ก็ได้เหมือนกัน แต่วิถีชีวิตของผู้ครองเรือน มันไม่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติ เพราะต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ สมมุติว่าคุณสึกออกไปเล่นดนตรีเลี้ยงชีพ คุณจะมีเวลาพอจะมาปฏิบัติหรือเปล่า ยิ่งถ้ามีลูกมีเมียก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงดูเขา ผมจะเลือกมีเมียรวยๆครับ นั่นแหละ จะรวยหรือจนมันก็ทำให้คุณวุ่นทั้งนั้น บางคนเมียเดียวไม่พอ ต้องมีสองมีสามมีสี่ แค่ห้ามเมียเมียไม่ให้ทะเลาะกันก็หมดเวลาไปวันหนึ่งแล้ว หลวงพ่อเคยเป็นอย่างนั้นเหรอครับ ถึงไม่เคยก็รู้ พวกพี่น้องลูกหลานฉัน มันเป็นอย่างที่ว่ามานี่แหละ คุณก็เหมือนกัน รับรองถ้าสึกออกไป หาเมียได้มากกว่าตาอุ้ยเสียอีก เรื่องนั้นผมไม่ห่วงหรอกครับ เพราะเป็นธรรมดาของคนรูปหล่อ แต่ที่ผมฟังหลวงพ่อพูดเรื่องการเวียนว่าย ผมชักจะเบื่อ เบื่อเหมือนกัน การเกิดมันไม่ดีเลยนะครับหลวงพ่อ ถ้าดีพระพุทธองค์ก็คงไม่ตรัสหรอก ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุจจาระปัสสาวะน้ำลายน้ำหนองน้ำเลือด แม้มีปริมาณน้อย ก็มีกลิ่นเหม็นฉันใด เราย่อมไม่สรรเสริญ ภพแม้มีปริมาณน้อยโดยที่สุด แม้เพียงลัดนิ้วมือเดียวฉันนั้น นี่พระองค์ตรัสอย่างนี้ หลวงพ่อครับ ผมเรียนตามตรงว่า ผมไม่อยากเกิด แต่ก็ยังอยากสึกครับ พระหนุ่มทำเสียงล้อเลียน